สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นการชิงอันดับที่สามนะครับสวีเดนก็เอาชนะออสเตรเลียไปสองต่อศูนย์ก็ทำให้สวีเดนคว้าอันดับที่สามไปครองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์อาเซียนกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองเมียนมาเสมอกับกัมพูชาหนึ่งต่อหนึ่งและบรูไนก็แพ้กับทีมชาติไทยไปศูนย์ต่อสามส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม เอ ที่หนึ่งก็เป็นทีมชาติไทยมีอยู่หกคะแนนที่สองเป็นกัมพูชามีอยู่สี่คะแนนที่สามเป็นเมียนมามีอยู่หนึ่งคะแนนและที่สี่เป็นบรูไนก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สองลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธไปสามต่อหนึ่งวูลแฮมตันแพ้กับไบรตันหนึ่งต่อสี่ฟูแล่มแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดศูนย์ต่อสามท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองต่อศูนย์และแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เอาชนะนิวคาสเซิลไปหนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นไบรตันมีอยู่หกคะแนนที่สองเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่หกคะแนนที่สามเป็นเบรนท์ฟอร์ดมีอยู่สี่คะแนนที่สี่เป็นลิเวอร์พูลมีอยู่สี่คะแนนที่ห้าเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีอยู่สี่คะแนนที่หกเป็นนิวคาสเซิลมีอยู่สามคะแนนที่เจ็ดเป็นอาร์เซนอลมีอยู่สามคะแนนที่แปดเป็นคริสตัลพาเลซมีอยู่สามคะแนนที่เก้าเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์มีอยู่สามคะแนนและที่สิบเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีอยู่สามคะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่สิบห้าเอเวอร์ตันที่สิบหกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่สิบเจ็ดลูตันทาวน์ที่สิบแปดเบอร์ลี่ที่สิบเก้าแอสตันวิลล่าและที่ยี่สิบวูลแฮมตันก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สองเรอัลโซเซดัดเสมอกับเซลตาบิโก้หนึ่งต่อหนึ่งอัลเมเรียแพ้กับเรอัลมาดริดหนึ่งต่อสามและโอซาซูน่าก็แพ้กับแอตเลติกบิลเบาไปศูนย์ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่หกคะแนนที่สองเป็นบาเลนเซียมีอยู่หกคะแนนที่สามเป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่สามคะแนนและที่สี่เป็นลาเยโบกาโนก็มีอยู่สามคะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่สิบเจ็ดเซบีย่าที่สิบแปดอาราเบสที่สิบเก้ากรานาดาและที่ยี่สิบอัลเมเรียก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หนึ่งโฟซิโนเน่แพ้กับนาโปลีไปหนึ่งต่อสามเอมโปลีแพ้กับเวโรนาศูนย์ต่อหนึ่งเจนัวแพ้กับฟิออเรนติน่าหนึ่งต่อสี่และอินเตอร์มิลานก็เอาชนะมอนซาไปสองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้นะครับฟิออเรนติน่านาโปลีอินเตอร์มิลานและเวโรนาสี่ทีมนี้ก็เก็บไปทีมละสามคะแนนแรกนะครับ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หนึ่งโวกบวกเอาชนะไฮเดนไฮม์สองต่อศูนย์ฮอฟเฟนไฮม์แพ้กับไฟบวกหนึ่งต่อสองเอาบวกเสมอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคสี่ต่อสี่สตุตการ์ดถล่มเอาชนะโบคุมห้าต่อศูนย์ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเอาชนะอาร์บีไลป์ซิกสามต่อสองและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เอาชนะ เอฟซีโคโลนไปหนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้นะครับสตุตการ์ดไบเออร์มิวนิกโวกบวกไบเออร์เลเวอร์คูเซนไฟบวกและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ต่างเก็บไปทีมละสามคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สอง โอลิมปิกลียงแพ้กับมงปริเย่ไปหนึ่งต่อสี่ และตูลูสก็เสมอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงไปหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นมงปริเย่มีอยู่สี่คะแนน ที่สองเป็นมักเซยมีอยู่สี่คะแนน ที่สามเป็นตูลูสมีอยู่สี่คะแนน และที่สี่เป็นแลนก็มีอยู่สามคะแนน ส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงตอนนี้อยู่ที่แปดมีอยู่สองคะแนน และโซนไทยตารางตอนนี้ที่สิบสี่ลอง ที่สิบห้าแรง ที่สิบหกนอง ที่สิบเจ็ดแกงมงฟุต และที่สิบแปดลียงก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลเอเรเดลซิลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สอง เอ็กเซลซิกเออร์เสมอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสองต่อสอง วิทเทดแพ้กับ พี เอส วี เอลเฟนหนึ่งต่อสาม ฟอร์ทูน่าซิททาร์เอาชนะอันเมเล่สองต่อหนึ่ง และกัวเฮดอีเกิลก็เอาชนะโวเลนดัมไปสี่ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็น พี เอส วี เอลเฟนมีอยู่หกคะแนน ที่สองเป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีอยู่สี่คะแนน ที่สามเป็นเอ็กเซลซิกเออร์มีอยู่สี่คะแนน ที่สี่เป็นฟอร์ทูน่าซิททาร์มีอยู่สี่คะแนน ที่ห้าเป็นอาร์เซนอันมากมีอยู่สามคะแนน และที่หกเป็นทเวนเต้ก็มีอยู่สามคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สอง วิตเตเลียกิมาไลเอาชนะกิวเวนเซนเต้สองต่อหนึ่ง ชาเวตแพ้กับสปอร์ติ้งบลากาสองต่อสี่ ปอร์ติโมเนเซ่แพ้กับบาวิสตาหนึ่งต่อสี่ และเบนฟิก้าก็เอาชนะเอสเตล่าไปสองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นบาวิสตามีอยู่หกคะแนน ที่สองเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนมีอยู่หกคะแนน ที่สามเป็นวิตเตเลียกิมาไลมีอยู่หกคะแนน ที่สี่เป็นฟามาริคามีอยู่สามคะแนน ที่ห้าเป็นกิวเวนเซนเต้มีอยู่สามคะแนน และเบนฟิก้าตอนนี้อยู่ที่สิบก็มีอยู่สามคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สอง ริเซสปอร์เสมอกับอารันยาสปอร์ศูนย์ต่อศูนย์ ฮาเตสปอร์เสมอกับคาซิมปาซาศูนย์ต่อศูนย์ และกาลาตาสลายก็เอาชนะแทบซันสปอร์ไปสองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นฮาเตสปอร์มีอยู่สี่คะแนน ที่สองเป็นอารันยาสปอร์มีอยู่สี่คะแนน ที่สามเป็นกาลาตาสลายมีอยู่สี่คะแนน ที่สี่เป็นคาซิมปาซามีอยู่สี่คะแนน ที่ห้าเป็นอาดานาเดมิสปอร์มีอยู่สามคะแนน และที่หกเป็นเฟเนเบเช่ก็มีอยู่สามคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลซาอุดีโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สอง อัพฮาเอาชนะอัลราเอสไปหนึ่งต่อศูนย์ อัลฮิลาลเสมอกับอัลไฟฮาหนึ่งต่อหนึ่ง และอัลอิติฮัดก็เอาชนะอัลตาอีไปสองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นอัลอิติฮัดมีอยู่หกคะแนน ที่สองเป็นอัลอาลีมีอยู่หกคะแนน ที่สามเป็นอัลอิติฟักมีอยู่หกคะแนน และที่สี่เป็นอัลฮิลาลก็มีอยู่สี่คะแนนนะครับ ผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สอง ทรูแบงคอกยูไนเต็ดเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดศูนย์ต่อศูนย์ ราชบุรี เอฟ ซี แพ้กับนครปฐมยูไนเต็ดศูนย์ต่อหนึ่ง และเชียงรายยูไนเต็ดก็เอาชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ไปสามต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเชียงรายยูไนเต็ดมีอยู่หกคะแนน ที่สองเป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่สี่คะแนน ที่สามเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี มีอยู่สี่คะแนน ที่สี่เป็นนครปฐมยูไนเต็ดมีอยู่สี่คะแนน และที่ห้าเป็น พี ที ประจวบ เอฟ ซี ก็มีอยู่สี่คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบสี่ ลำพูนวอริเออร์ ที่ สิบห้า ราชบุรี เอฟ ซี และที่ สิบหก อุทัยธานี เอฟ ซี ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลไทยลีกสองเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สองหนองบัวพิชญา เอฟ ซี ถล่มเอาชนะคัสตอมยูไนเต็ดไป หกต่อศูนย์ ชัยนาทฮอร์นบิลแพ้กับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ศูนย์ต่อหนึ่ง กระบี่ เอฟ ซี แพ้กับระยอง เอฟ ซี ศูนย์ต่อหนึ่ง ลำปาง เอฟ ซี แพ้กับพัทยายูไนเต็ดไป หนึ่งต่อสอง และสุพรรณบุรี เอฟ ซี ก็เอาชนะกาญจนบุรี เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี มีอยู่หกคะแนน ที่สองเป็นระยอง เอฟ ซี มีอยู่หกคะแนน ที่สามเป็นหนองบัวพิชญา เอฟ ซี มีอยู่สี่คะแนน ที่สี่เป็นสุพรรณบุรี เอฟ ซี มีอยู่สี่คะแนน ที่ห้าเป็นเชียงใหม่ เอฟ ซี มีอยู่สามคะแนน และที่หกเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็มีอยู่สามคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบสี่กาญจนบุรี เอฟ ซี ที่สิบห้าลำปาง เอฟ ซี ที่สิบหกจันทบุรี เอฟ ซี ที่สิบเจ็ดเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี และที่สิบแปดคัสตอมยูไนเต็ดทั้งห้าทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวันนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสี่ คาชิมะแอนเลอร์เอาชนะซากันโทสุไป สองต่อหนึ่ง วิสเซลโกเบเสมอกับคาชิวะเรโซ หนึ่งต่อหนึ่ง กัมบะโอซาก้าเอาชนะโชนันเบมาเล่ สองต่อหนึ่ง ซันเฟรเช่ฮิโรชิมาเอาชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่ สามต่อสอง เกียวโตแซงก้าเอาชนะคอนซาโดเล่ซัปโปโร สามต่อศูนย์ และโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็เอาชนะ เอฟ ซี โตเกียวไป สองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีอยู่ห้าสิบคะแนน ที่สองเป็นวิสเซลโกเบมีอยู่สี่สิบแปดคะแนน ที่สามเป็นนาโกย่าแกรมปัสมีอยู่สี่สิบห้าคะแนน และที่สี่เป็นอุราวะเรดไดมอนด์ก็มีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นคาชิวะเรโซมีอยู่สิบเก้าคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นโยโกฮาม่าเอฟซีมีอยู่สิบแปดคะแนน และที่สิบแปดเป็นโชนันเบมาเล่ก็มีอยู่สิบเจ็ดคะแนน ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ยี่สิบเจ็ดกังวอน เอฟ ซี แพ้กับซูวอน เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อสอง อุนซันฮุนได เอฟ ซี เอาชนะชนบุฮุนไดมอเตอร์ หนึ่งต่อศูนย์ และ เอฟ ซี โซนก็เสมอกับแทกู เอฟ ซี ไป สองต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นอุนซันฮุนไดมีอยู่หกสิบคะแนน ที่สองเป็นโปฮันสติลเลอร์มีอยู่สี่สิบหกคะแนน ที่สามเป็นชนบุฮุนไดมอเตอร์มีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนน และที่สี่เป็น เอฟ ซี โซนก็มีอยู่สามสิบเก้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบเป็นสุวรรณ เอฟ ซี มีอยู่ยี่สิบหกคะแนน ที่สิบเอ็ดเป็นสุวรรณซังซงบลูวิงมีอยู่ยี่สิบสองคะแนน และที่สิบสองเป็นกังวอน เอฟ ซี ก็มีอยู่ยี่สิบคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม พลีมัธแพ้กับเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่งต่อสอง แบล็กเบิร์นโรเวอร์แพ้กับฮัลซิตี้ หนึ่งต่อสอง มิดเดิลสโบรเสมอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ หนึ่งต่อหนึ่ง สวอนซีเสมอกับโคเวนทรี หนึ่งต่อหนึ่ง เชฟฟิลด์เวนส์เดย์แพ้กับเพสตัน ศูนย์ต่อหนึ่ง ซันเดอร์แลนด์เอาชนะลอตเทแฮม สองต่อหนึ่ง บริสตอลซิตี้แพ้กับเบอร์มิงแฮม ศูนย์ต่อสอง เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะคาร์ดิฟ สองต่อหนึ่ง ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แพ้กับอิปสวิช ศูนย์ต่อหนึ่ง และสโต๊กซิตี้ก็เอาชนะวัตฟอร์ดไป หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นอิปสวิชมีอยู่เก้าคะแนน ที่สองเป็นเลสเตอร์ซิตี้มีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็นเบอร์มิงแฮมมีอยู่เจ็ดคะแนน ที่สี่เป็นเซาท์แฮมป์ตันมีอยู่เจ็ดคะแนน และที่ห้าเป็นเพสตันก็มีอยู่เจ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ ยี่สิบสอง เป็นลอตเทแฮมมีอยู่หนึ่งคะแนน ที่ ยี่สิบสาม เป็นมิดเดิลสโบรมีอยู่หนึ่งคะแนน และที่ ยี่สิบสี่ เป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลลีกวันอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ โบลตันแพ้กับวีแกนไปศูนย์ต่อสี่ นอร์แฮมตันเอาชนะปีเตอร์โบโลหนึ่งต่อศูนย์ บอนสลีย์แพ้กับออกฟอร์ดยูไนเต็ดหนึ่งต่อสาม เคมบริดจ์เอาชนะบริสตอลโรเวอร์สองต่อศูนย์ เรดดิ้งเอาชนะสตีฟเนจสองต่อศูนย์ ชาตันแพ้กับพอร์ตเวลสองต่อสาม คาไรแพ้กับเอ็กเซเตอร์ศูนย์ต่อสอง วีคอมเสมอกับเบอร์ตันอัลเบียนศูนย์ต่อศูนย์ พอร์ตสมาร์ทเสมอกับเชลแนมศูนย์ต่อศูนย์ แบล็กพูลเสมอกับเลตันโอเรียนศูนย์ต่อศูนย์ ชลูสบิลลี่แพ้กับลินคอล์นศูนย์ต่อหนึ่ง และดาร์บี้เคาน์ตี้ก็เอาชนะฟลีวูดทาวน์ไปหนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเคมบริดจ์มีอยู่เก้าคะแนน ที่สองเป็นโบตันมีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็นปีเตอร์โบโลมีอยู่เก้าคะแนน ที่สี่เป็นออฟฟอร์ดยูไนเต็ดมีอยู่เก้าคะแนน และที่ห้าเป็นสตีฟเนจก็มีอยู่เก้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ยี่สิบสองเป็นเชลแนมมีอยู่หนึ่งคะแนน ที่ยี่สิบสามเป็นเลตันโอเรียนมีอยู่หนึ่งคะแนน และที่ยี่สิบสี่เป็นเบอร์ตันก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ผลฟุตบอลลีกทัวร์อังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ ทาเมียนแพ้กับซันฟอร์ดไปสามต่อสี่ ครูเสมอกับวอนซอสองต่อสอง ฟอเรสต์กรีนแพ้กับนิวพอร์ตศูนย์ต่อสาม มอร์แคมเอาชนะแบรดฟอร์ดสามต่อศูนย์ คอรีทาวแพ้กับจิลลิงแฮมศูนย์ต่อหนึ่ง ดอนคัสเตอร์แพ้กับนอร์ทเคาน์ตี้หนึ่งต่อสาม โคเชสเตอร์แพ้กับมินตันคินดอนสองต่อสาม กรินสบี้ทาวเสมอกับแมนฟิลด์หนึ่งต่อหนึ่ง ซัตตันยูไนเต็ดแพ้กับ เอ เอฟ ซี วินเบอร์ดันศูนย์ต่อสาม สต็อกพอร์ตเอาชนะบาโลหนึ่งต่อศูนย์ แอคลินตันเอาชนะฮาโลเกนทาวสองต่อศูนย์ และเล็กแฮมก็เสมอกับสวินดอนไปห้าประตูต่อห้า ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นจิลลิงแฮมมีอยู่สิบสองคะแนน ที่สองเป็นมินตันคินดอนมีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็น เอ เอฟ ซี วินเบอร์ดันมีอยู่แปดคะแนน และที่สี่เป็นแอคลินตันก็มีอยู่เจ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ยี่สิบสองเป็นฟอเรสต์กรีนมีอยู่สามคะแนน ที่ยี่สิบสามเป็นนอร์ทคัสเตอร์มีอยู่หนึ่งคะแนน และที่ยี่สิบสี่เป็นโคเชสเตอร์ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลสกุลดาลิกาสเปนกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สอง เออีบาเอาชนะเอลเช่ไปสองต่อหนึ่ง เอสปันยอนเอาชนะลาซินซันตาเดสองต่อศูนย์ เลบันเต้เอาชนะปูกอสสามต่อสอง และอันคอนกอนก็แพ้กับเลกาเนสไปศูนย์ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นซาราโกซามีอยู่หกคะแนน ที่สองเป็นอันดอร่ามีอยู่หกคะแนน ที่สามเป็นเอสปันยอนมีอยู่สี่คะแนน และที่สี่เป็นเลบันเต้ก็มีอยู่สี่คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟแพ้กับพาเดบอลไปหนึ่งต่อสอง รอสต็อกแพ้กับฮันโนเวอร์หนึ่งต่อสอง และกลอยเทอร์เฟิร์กก็เสมอกับซันพาวรีไปศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเวเฮนมีอยู่เจ็ดคะแนน ที่สองเป็นรอสต็อกมีอยู่หกคะแนน ที่สามเป็นโฮสไตคีนมีอยู่หกคะแนน และที่สี่เป็นฮันโนเวอร์ก็มีอยู่ห้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นเนิร์นแบร์กมีอยู่หนึ่งคะแนน ที่ สิบเจ็ด ไอทัดบลาชไวและที่ สิบแปด แฮร์ธ่าเบอร์ลิน สองทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ และเราไปปิดท้ายที่ผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หนึ่ง โคเซนซ่าเอาชนะอัสโคลีไป สามต่อศูนย์ แต่นาน่าแพ้กับซัมโดเรีย หนึ่งต่อสอง และเคลมเนเซ่ก็เสมอกับคาตันซาโลไป ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ